สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกๆวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต กับเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจได้ วันนี้เสนอเรื่อง จินตนาการสำคัญกับชีวิต ผู้ฟังทุกท่านได้ยินมานานแสนนานนะครับที่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เขากล่าวไว้ว่าจินตนาการมีค่ายิ่งกว่าความรู้ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นจินตนาการความรู้ปัญญานะครับถ้อยคำเหล่านี้ มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ คำว่าจินตนาการสำคัญกับชีวิตของเรานั้นมีการถอดออกมาเป็นถ้อยคำดังต่อไปนี้ครับ ความสำเร็จของชีวิต ล้วนมาจากความคิดที่เรากำหนด ครั้งหนึ่งเคยมีผู้คนแย้งว่าเอาแต่คิดไม่ลงมือทำ คืออย่างนี้ครับการที่เราจะลงมือทำอะไรเนี่ยต้นทางต้นเหตุมันก็มาจากความคิดก่อนเป็นจุดแรกนะครับ ฉะนั้นมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จเขาให้ความสำคัญกับความคิดที่เขามี การที่เรากำหนดออกมา เราได้เรียนรู้ต่างๆมากมาย ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตที่ผ่านฉะนั้นครับมนุษย์ทุกคนหากต้องการที่จะก้าวเดินไปสู่คนคุณภาพสามารถสร้างความหลากหลายได้ในสังคม เราจะอยู่ในวิชาชีพอะไร ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในวิชาชีพที่สูงส่ง และเราก็ไม่ควรไปคิดด้วยว่าอะไรคือสูงอะไรคือต่ำแต่เราควรคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีคุณค่าในบริบทของเขา เกษตรกรก็มีคุณค่าบนผืนแผ่นดินทำให้มนุษย์นั้นได้กินอิ่ม เขาเป็นเหมือนครัวของโลกผู้ปฏิบัติงานในวิชาชีพต่างๆล้วนก็เป็นองค์ประกอบเป็นกลไกทางสังคมที่มีการเชื่อมเนื่องกันทุกอย่างเป็นโครงสร้างของโลกใบนี้ครับฉะนั้นเมื่อเราประสงค์ที่จะให้ชีวิตของเราดีขึ้นจึงต้องให้ความสำคัญกับวิธีคิดกระบวนการคิดหลักการคิดครับ ต่อมาครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the law of belief นั่นก็คือกฎของความเชื่อ คำคำนี้เขาบอกว่าถ้าเชื่อว่าเราทำได้จะได้ผลลัพธ์ตามปรารถนา มีผู้คนมากมายมีความสามารถครับแต่ปราศจากความเชื่อในตัวตนไม่กล้าที่จะลงมือทำไม่กล้าแม้แต่จะคิดไม่กล้าที่จะพูดหรือเอื้อนเอ่ยและแน่นอนครับไม่กล้าลงมือทำเนื่องจากกลัวปริวิตกหวาดหวั่น มีการจินตนาการไปถึงสิ่งที่ยังไม่ปรากฏด้วยการปรุงแต่งว่าคงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จึงทำให้ชีวิตนั้นอยู่นิ่งกับที่หลายท่านก็ล้าหลังท้อถดถอยท้อถอยตามมาแต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นมันทำได้ผลลัพธ์มันปรากฏขึ้นมาแน่นอนครับ การดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันดังที่เราทราบทุกการกระทำของเรามีสองสิ่งเกิดขึ้นตลอดเวลาคือสำเร็จกับยังไม่สำเร็จ ฉะนั้นครับเมื่อเรามีความเชื่อผสมผสานลงไป มันจะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ตามปรารถนาจริงๆนะครับดังนั้นเราจึงต้องกล้าที่จะสั่งการไปยังจิตใจสามารถโปรแกรมจิตโปรแกรมสมองสั่งการไปยังสมองของเราว่าสิ่งที่เรากำลังลงมือทำนั้นเรามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าบรรลุเป้าหมายแน่นอนเกิดผลลัพธ์มีผลสำเร็จครับ ต่อมาก็บอกว่า มนุษย์จะให้ความร่วมมือ ก็ต่อเมื่อเข้าใจ ตรงจุดนี้นะฮะตัวผู้พูดเองได้สัมผัสมาจากตัวเองเนี่ยมากมายทั้งประสบการณ์ตรงรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีผู้คนมาเล่าให้ฟังนะครับ ผู้คนมากมายทำงานร่วมกัน เขาจะชอบจินตนาการลึกๆในใจใช้คำว่านึกไปเองดีกว่านะฮะไม่ใช่จินตนาการขอโทษ นึกไปเองว่าเอ้ยเขาต้องรู้นะเขาต้องเข้าใจนะนะครับ ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจอะครับเพราะว่าไม่มีการมาบอกกล่าวกับเขาใช่ไหมครับฉะนั้นครับเขาก็เลยไม่ได้ให้ความร่วมมือ หลายองค์กรนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนการบริหารงานล้มเหลวหรือติดขัดหรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นตลอดก็เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งคงให้ความร่วมมือนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายบริหารเข้าใจว่าฝ่ายปฏิบัติการหัวหน้างานเข้าใจว่าทีมงานนั้นคงจะให้ความร่วมมือเข้าใจไปเองครับฉะนั้นครับมนุษย์จะให้ความร่วมมือกับใครต่อใครก็แล้วแต่ก็ต่อเมื่อเขาต้องเข้าใจอันนี้มันก็เป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ครับฉะนั้นมนุษย์เองเนี่ยเขาจะเกิดความเข้าใจก็ต่อเมื่อมีการมาสื่อสารกับเขาครับมาบอกกล่าวไม่ว่าจะเป็นการพูดพิมพ์โพสต์สื่อสิ่งพิมพ์พูดด้วยวาจานะครับฉะนั้นมนุษย์จะเกิดความเข้าใจเมื่อมีการสื่อสารเกิดขึ้นครับแน่นอนการสื่อสารมันก็ต้องมาจากจินตนาการนี่แหละและต่อมาครับ มนุษย์จะสื่อสารได้ดีก็เมื่อมีความรู้ครับนั่นก็คือตัวของผู้ที่จะไปพูดไปสื่อสารไปพิมพ์ไปโพสต์ต่างๆเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้องค์ความรู้ก็มาจากการเรียนรู้มาจากการฝึกฝนค้นคว้านะครับดูตัวอย่างที่ดีและแน่นอนครับมนุษย์ที่เขาจะมีความรู้ก็ต่อเมื่อเขามีวินัยในตัวเขาเองครับมีคำกล่าวที่เพราะมากครูบาอาจารย์บอกเสมอนั่นก็คือว่าความรู้สร้างความแตกต่างวินัยสร้างความสำเร็จความรู้สร้างงานประสบการณ์สร้างเงินดังนั้นครับจินตนาการจึงมีความสำคัญกับชีวิตมากๆเลยนะครับโดยย่นย่อให้เห็นชัดๆได้เลยว่าถ้าหากว่าเรามีความเชื่อว่าเราทำได้ผลลัพธ์จะตามมาครับสิ่งดีๆในชีวิตล้วนมาจากความคิดที่เรากำหนดคิดบวกแม้นได้ผลเป็นบางครั้งแต่คิดลบเมื่อไหร่ได้ผลทุกครั้งการดำเนินชีวิตเราใช้จินตนาการในการโน้มนำและแน่นอนครับเมื่อเราบริหารงานทำงานร่วมกันในสังคมมนุษย์ที่เรารู้จักเขาจะให้ความร่วมมือก็ต่อเมื่อเขาเหล่านั้นเขาเข้าใจครับ มนุษย์เราเขาจะเข้าใจก็ต้องมีคนเข้าไปสื่อสารครับคนเราที่จะเข้าไปสื่อสารทำหน้าที่ในการสื่อสารจึงจำเป็นต้องมีความรู้บวกจินตนาการครับและคนเรานั้นจะมีความรู้และจินตนาการก็ต่อเมื่อมีวินัยในตนเองครับ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนในสังคมไทยได้นำมาใช้นำมาผสมผสานในการดำเนินชีวิตและประกอบธุรกิจรวมถึงวิชาชีพ วันนี้ขอผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ